ใหญ่ หนุ่มคำใหญ่เลยค่ะมัน กับปลาทูพี่น้องค่ะ สตอ ที่จริงก็อยากกินข้าวเหนียวแล้วค่ะ แต่บ่มีข้าวเหนียว บ่ได้ไปซื้อเพิ่นมาไว้ สวัสดีค่ะ นิวกินแซบ Channel พี่น้อง มาค่ะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วค่ะ ได้แนวกินมาฝากคือเก่าค่ะ เป็นตำบักหุ่งซื่อๆค่ะมื้อนี้ตำส้มตำ ปลาร้าปูปลาร้านะคะพี่น้องค่ะ ใส่ปูไปนำค่ะ มีสตอมาคือเก่า เส้นขนมจีนค่ะ คือเก่า กินกับเส้นขนมจีนค่ะ สองเสียงดังขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ แล้วก็มีปลาทูนะคะพี่น้องค่ะปลาทูย่างค่ะ ปลาทูย่าง คือเป็นทรงบ่เห็นปลาทูเนาะ ต้องเอาไว้แบบนี้ค่ะ ปลาทูย่าง แถมมีไข่เจียวมานำค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ กินแบบง่ายๆนะคะพี่น้องค่ะแซ่บๆง่ายๆก็แซ่บค่ะ เม็ดสตอมานำ ขอหยุมเส้นขนมจีนกับตำบักหุ่งก่อนนะพี่น้อง โอ้ เส้นขนมจีนแบบ เส้นใหญ่ หยุมคำใหญ่เลยค่ะมัน กับปลาทูพี่น้องค่ะ สตอ ที่จริงก็อยากกินข้าวเหนียวแล้วค่ะ แต่บ่มีข้าวเหนียว บ่ได้ไปซื้อเพิ่นมาไว้ ไข่เจียว แห้งๆ แซ่บนะพี่น้องกินแบบ เอาขาอ่อนเลย ไข่เจียวพี่น้อง ห่อปลาทูพี่น้อง ใส่ไข่ไปน้ำพี่น้องครับ <laughs> ใส่ทั้งปลาทูทั้งไข่ เสริมขนมจีนไปน้ำนิดนึงสลัดโล ห่อผัก แล้วก็เส้นหมกฮุ่งครับพี่น้อง นี่ค่ะ มีไข่มีปลาทูเส้นหมกฮุ่ง มาค่ะ นี่กัน อากาศหนาวด้วยพี่น้องค่ะเนี่ยลม มีลม แล้วก็เย็นๆอ่ะ เย็นแบบไปค่อนข้างทางที่สิหนาวอะค่ะหนาว มากกว่า แปลกแฮง ห่อแบบเมื่อกี้นี่แซ่บ ขออีกคำหนึ่งห่อ เนี่ย ใส่เส้นขนมจีน ใส่ไข่เจียว ใส่ตำบักหุ่ง พี่น้อง แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นส้มตำพี่น้องค่ะส้มตำปลาย่างไข่เจียว แซ่บๆค่ะตำปูปลาร้า กะฝากพี่น้องค่ะฝาก น้องซ้ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ